สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เช้าวันที่ 25 กรกฎาคมครับ ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นทุเรียนครับ ต้นที่ตอนนั้นครับ โดนสแลนครับ ลวกให้ครับ ใบร่วงหมดเลยครับ ตอนนี้ก็สิมาอัปเดตเบิ่งครับว่า ตอนนั้นก็เกือบถอนทิ้งแล้วครับ เกือบปลูกใหม่แล้วครับ มาอัปเดตให้เบิ่งครับว่าตอนนี้เป็นจั่งใดครับ เบิ่งครับ นี่ครับ ยอดออกเต็มเลยครับ ตอนนั้นเกือบถอนทิ้งปลูกใหม่แล้วครับ นี่เป็นต้นที่เพิ่นแถมมาครับ นี่ต้นมันหัก เพิ่นเลยแถมมาครับ ก็เลยว่า เออ ลองปลูกไว้เบิ่งครับ แต่ก็มาเจอกับสแลนครับ ใบร่วงเกือบหมดต้นเลยครับ แต่ตอนนี้เบิ่งครับ เก็บไว้ รดน้ำ ใส่ปุ๋ยไว้ครับ เบิ่งครับ นี่ยอดออกเต็มเลยครับ โอ้ เกือบแม่นซื้อต้น 400 500 มาเปลี่ยนแล้วครับมื้อนั้นนะครับ เก็บไว้ก็ยอดออกเต็มเลย เบิ่งติ ออกหลายกว่าต้นอื่นเลยครับ ต้นอื่นยังบ่ทันออกส่ำนี้ซ้ำครับ ต้นนี้ออกคักแน่เลยครับ บางเทื่อเห็นใบร่วงก็ตกใจเกิน จนเกินไปครับ ย้านมันตาย ย้านเสียเวลา เกือบปลูกใหม่ครับ แต่การที่เฮาหดน้ำ เพราะว่าไอ้ต้นไม้เขาก็บ่ได้ตายครับ มันร่วงแค่ใบมันซื่อๆครับ แต่ต้นเขาก็ยังสมบูรณ์อยู่ครับ ครับ เฮาก็บ่ต้องย้านจนเกินไปครับ คันเห็นว่าต้นทุเรียนใบร่วงใบหยังครับ บางทีอาจจะถึงเวลาของเขาที่เขาต้องเปลี่ยนใบก็ได้ครับ หรือพี่น้องอยากให้ยอดออกหลายๆ หูดใบออกคือผมบ่ครับนี่ครับ <laughs> ยอดออกเต็มเลย โอ้ เบิ่งครับ มื้อนี้ก็ให้มาเบิ่งแต่ต้นนี้แหละครับ บ่ต้องเบิ่งหลายต้นครับ ว่าเป็นหยังคือ ผมก็บ่คิดว่ามันสิออกพอปานนี้หรอกครับ ว่าไว้ฮอดหน้าฝนดีๆ ว่าสิเปลี่ยนออก ตอนนี้ก็บ่ต้องเปลี่ยนแล้วครับ ยอดออกหลายกว่าต้นอื่นอีกครับ ครับ ก็มาอัปเดตให้เบิ่งแค่นี้แหละครับ ต้นนี้ครับ ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำครับ กดติดตามให้นำนะครับ ครับผม สวัสดีครับ